ตั๊กแตนไทยหรือตั๊กแตนโมเขียวยักษ์ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้นำเสนอคลิปตั๊กแตนพันธุ์ไทยหายากอีกชนิดหนึ่งเด้อจ้าเด้อ ทางบ้านเอิ้นตั๊กแตนโมเขียวยักษ์จ้า นี่จ้าลักษณะจ้าเพิ่นก็โตบักใหญ่เด้อจ้านี่ อันนี้พ่อแม่ พ่อแม่พันธุ์นะจ้า ตัวแม่ก็สิตัวใหญ่นะจ้า ตัวผู้ก็สิตัวน้อยกว่าจักนิดนึงเนาะจ้าเนาะ อันนี้ตัวอ่อนลอกคราบจ้า ก็กินหญ้ากินใบตองคือกันนี่ล่ะจ้า เลี้ยงคือกันกับสายพันธุ์ตั๊กแตนหวายเด้อจ้าเด้อ ทางช่องก็เฮ็ดงานตอนกลางวันนะจ้า เลิกงานมาก็เลยมีเวลามาถ่ายคลิปจ้า ลงคลิปเนาะจ้าเนาะ อาจสิมืดมืดจักหน่อย อันนี้เป็นตั๊กแตนไอ้โมเขียวยักษ์เด้อจ้าเด้อ อันนี้เป็นกรงตั๊กแตนหวายลายเสือจ้า อันนี้เป็นกรงพ่อแม่พันธุ์เนาะจ้าเนาะ เพิ่นก็สิจับคู่กันจ้า แล้วก็สิผสมพันธุ์ เพิ่นก็สิวางไข่ลงดินทรายเนาะจ้า อันนี้เพิ่นวางไข่เนาะจ้า คันไผสนใจก็มีเบอร์โทรแล้วก็ ไลน์ ในคลิปเด้อจ้าเด้อ ก็สามารถติดต่อมาได้เด้อจ้า ติดต่อสอบถามมาได้เนาะจ้าเนาะ